สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงปุณฑริก ศรีสวาทนะคะ ปัจจุบันเป็นจิตแพทย์นะคะ อยู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ ก็นอกจากเรื่องของจิตแพทย์แล้วนะคะ ก็ยังมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อนะคะ เรื่องของการดูแลผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการนอนนะคะ ปัจจุบันก็ดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของการนอนด้วยค่ะ วันนี้เจ้าจะมาชวนคุยเรื่องของสาเหตุการนอนไม่หลับในผู้สูงอายุนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็อาจจะต้องชวนมาทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาเราอายุมากขึ้นนะคะ การนอนของเราก็เปลี่ยนไปค่ะ จากงานวิจัยนะคะ พบว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปมีอะไรบ้างนะคะ 1. จำนวนชั่วโมงการนอนโดยรวมจะสั้นลงนะคะ การเข้านอนหลับจะยากขึ้น การตื่นกลางดึกอาจจะเกิดขึ้นได้บ่อยขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกตัวง่ายขึ้นนะคะ หรือว่า arousal เนี่ยง่ายขึ้นในช่วงกลางคืนนะคะนอกจากนี้นะคะ สาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุหลาย ๆ ท่านมีปัญหาเรื่องของการนอน นอกจากการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของโรคประจำตัวนะคะ ยาที่ใช้ในการรักษาโรคประจำตัวนะคะ โรคประจำตัวอย่างเช่นโรคทางกายนะคะ ผู้สูงอายุบางคนมีปัญหาต่อมลูกหมากโตนะคะ อาจจะต้องลุกมาปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนนะคะ เบาหวานที่คุมไม่ดีนะคะ ก็อาจจะทำให้ลุกมาปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนได้เช่นเดียวกันนะคะ ยาหลาย ๆ ตัวที่ใช้ในการรักษาโรคนะคะ ยาต้านอักเสบที่เป็นยากลุ่มสเตียรอยด์นะคะ พวกนี้ก็จะทำให้การนอนไม่ค่อย มีการตื่นกลางดึกมากขึ้นนะคะ โดยตัวยาเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาแต่ละตัวก็มีความสำคัญนะคะ ที่อาจจะทำให้ผู้สูงอายุมีปัญหาการนอนนะคะ นอกจากนี้มีปัจจัยภายนอกนะคะ ที่อาจจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยนอนหลับได้ยากนะคะ เรื่องของกิจกรรม ในแต่ละวันของผู้สูงอายุเองนะคะ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยกิจกรรมจะน้อยลงนะคะ ในช่วงกลางวันนะคะ พอกิจกรรมน้อยลงนะคะ การใช้พลังงานลดลงนะคะ ความต้องการในการ recharge แบตเตอรี่ของร่างกายนะคะ หรือว่าต้องการเติมไฟนะคะ ในช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วย เพราะฉะนั้นคำแนะนำในผู้สูงอายุที่มีกิจกรรมน้อยนะคะ แล้วก็จะแนะนำให้มีกิจกรรมมากขึ้นนะคะ ในช่วงกลางวันนะคะ ขยับร่างกายเยอะๆค่ะ เขาพบว่านะคะผู้ที่นอนไม่หลับเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยค่ะมีโอกาสเกิดโรคซึมเศร้านะคะมากกว่าคนทั่วไปนะคะถึง 4 เท่านะคะ รวมถึงโรคทางสมาธิความจำนะคะ เรื่องของความจำนะคะ โอกาสเกิดโรคสมองเสื่อมนะคะ อาจจะเป็นได้มากขึ้นนะคะ ในผู้ที่ มีปัญหาอดนอนนานๆนะคะในผู้สูงอายุที่ไม่ได้พักผ่อนเพียงพอนะคะ อาจจะมีปัญหาเดินเซนะคะ พลัดตกหกล้มได้ง่ายนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อที่ควรระวังอย่างมากในผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าถ้ามีการพลัดตกหกล้มครั้งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีการดูแลรักษาที่ต้องต่อเนื่องเป็นระยะยาวไปเลยทีเดียวค่ะ คำแนะนำนะคะในการดูแลผู้สูงอายุที่มีอาการหรือว่ามีปัญหาของการนอนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ในช่วงกลางวันนะคะ ผู้ดูแลหรือว่าผู้สูงอายุที่ยังแอคทีฟนะคะ จะแนะนำให้มีกิจกรรมนะคะ ชวนทำกิจกรรมนะคะ ผู้ดูแลอาจจะชวนทำกิจกรรมนะคะ ที่มีการขยับเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้นนะคะ เพื่อให้ใช้พลังงานมากขึ้น แล้วก็เกิดการสะสมความง่วงในระหว่างวันมากขึ้นนะคะงดการงีบหลับนะคะ ในช่วงกลางวันนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เกิดการเก็บสะสมความง่วงนะคะ เอาไว้ใช้ตอนกลางคืนนะคะ 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะ อยากให้เป็นช่วงเวลาที่ให้สมองเนี่ยเขาคูลดาวน์ลงนะคะ ก็คือให้เขาทำงานมาทั้งวันแล้วนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ยังคิดเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่นะคะ 1 ชั่วโมงก่อนการนอนนะคะ อยากให้ทำกิจกรรมที่เน้นเรื่องของการผ่อนคลายนะคะ การผ่อนคลายที่ว่านี่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ บางคนชอบสวดมนต์นะคะ บางคนชอบอ่านหนังสือบางคนชอบฟังเพลงนะคะ เพลงที่ฟังก็จะแนะนำให้เป็นเพลงบรรเลงนะคะ จะไม่ค่อยแนะนำเป็นเพลงที่มีเนื้อหา เนื่องจากว่าเนื้อหามันอาจจะไปวนๆนะคะ แล้วก็ทำให้หลับยากขึ้นนะคะ บางคนชอบฟังเสียงลม เสียงฝนนะคะ หรือบางคนชอบวาดรูประบายสี อันนี้ทำได้หมดเลยนะคะ เป็นการคูลดาวน์สมองของเรานะคะ เพื่อที่จะให้สมองเขาเนี่ยปิดสวิตช์แล้วก็เข้าสู่การนอนได้ง่ายขึ้นนะคะ ควรงดการเล่นโซเชียล การใช้หน้าจอนะคะ อย่างน้อย 60 นาทีก่อนเข้านอนนะคะ เพราะว่าหน้าจอเนี่ยเขาปล่อยแสงสีฟ้านะคะ แสงสีฟ้าเนี่ยจะไปทำให้เมลาโทนินเราเนี่ย หลั่งยากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เนื้อหาในโซเชียลส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยชวนนอนนะคะ เขามักจะชวนให้เราอยู่กับโซเชียลไปเรื่อยๆ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เราหลับยากขึ้นนะคะ ถ้าเราใช้โซเชียลค่ะ ในเรื่องของอาหารที่อาจจะช่วยในเรื่องของการนอนนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของอาหารอยู่หลายชนิดนะคะ ที่หาได้ง่ายๆนะคะ ก็จะมีกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอม 1 ลูกนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะ ชาคาโมไมล์นะคะ ประมาณ 1 ถ้วยก่อนเข้านอนนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ถั่วนะคะ จำพวกอัลมอนด์ พิสตาชิโอนะคะ แล้วก็มีวอลนัทด้วยค่ะ ก็ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่เกินนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะ ข้าวโอ๊ตนะคะ 1 ถ้วย หรือว่าเป็นเรื่องของน้ำผึ้งนะคะ อาหารเหล่านี้เนี่ย ในปริมาณไม่มากนักนะคะ ก็จะช่วยให้เข้านอนได้ง่ายขึ้นนะคะ อาหารเหล่านี้มีส่วนประกอบนะคะ ของสารตั้งต้นของเมลาโทนินนะคะ ซึ่งเขาก็จะช่วยให้เกิดการเข้านอนได้ง่ายขึ้นค่ะ
หากดูคลิปเมื่อกี้นะครับแล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจทีมงานนะครับแล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อติดตามช่อง Health at Home นะครับและถ้าเกิดท่านใดนะครับมีเรื่องสุขภาพนะครับที่อยากให้เราทำคลิปอธิบายนะครับก็เมนชั่นเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์ในคอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้นะครับผมและทีมงานจะได้ทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันครับ